ไหนเราก็ไม่เคยว่า เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนว่าเออชอบบ้านไหนก็ซื้อบ้านนั้นสบายใจตรงไหนก็ไปตรงนั้น เราไม่เคยว่าใครเลยนะแม่ ไม่เคยไปอิจฉาด้วย แต่ทำไมก่อนจะไปก็มามาหาเราก่อนได้ไหมอะไรเงี้ย มาคุยกันว่า เออ ติดอะไรยังไงแบบเนี้ย ก็อ่านก็ไม่ตอบ ยกนิ้วโป้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่เลยไม่รู้รอรอจนมันหลายเดือนแล้วไง จนแม่แม่เขาก็อยากรู้ชื่อ เราก็ไม่อยากจะเปิดเพราะว่าเออที่ผ่านมาแม่เขาดีจริง ๆ นะ ดีดีมากจนเราแบบโอ๊ยคุณแม่ท่านใจดีจัง ไม่เป็นไรหรอกแม่ มันนี่มันเป็นมันเป็นของตัวเองปอปอที่พูดเนี่ยไม่ได้หวังว่าให้คุณแม่กลับมา มามามาเฉลี่ยอะไรอย่างงี้ แค่ เออเมื่อกี้คุณแม่เขาถามไง ว่าสมควรเปิดรายชื่อได้แล้วอะไรเงี้ยบอกบอกไม่อยากจะเปิดพอแบบโอ้พอเลยว่าทำบุญอีกแล้วแหละคงทำบุญช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะอันนี้เขามาเมื่อสมัยปีอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรชาติที่แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยเฉยๆไม่ได้ก็ไม่เป็นไรทำบุญไปอีกแล้ว ใช่ ควรมาคุย ควรมาคุยว่า เออ แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดเรื่องคะแนนแน่นอน เพราะว่าเขาไปช่วยบ้านอื่นเยอะมาก ซื้อทีเป็นหมื่นก็มี เออ ขนาดนั้น เพราะว่าเราก็ดูอยู่อ๋อแต่ทำไมถึงไม่กลับมาหาเราก่อนอะไรเงี้ย แล้วบางอย่างปอปอเป็นสะพานบุญ ไปสั่งของให้เขา แล้วร้านวัสดุเขาก็มาทวงที่เรา คนที่เสียก็คือปอปอเอง นั่นแหละปอปอเจอสามเคสติดเลย สะพานบุญค่า ถ้าถ้าพูดเรื่องนี้แม่ต้องรู้แน่นอน ก็ <laughs> เลยไม่กล้าพูดเอามาก็เลยว่าเออช่างมันเถอะทำบุญไปอีกเคสหนึ่งสองเคสสองเคสก็แสนกว่าเออถ้าสองเคสนี้ไม่ได้ก็คือแสนกว่าเนาะก็ถือว่าเราทำบุญอีกแล้ว หลังจากที่ทำไปแล้วสี่แสนก็นั่นแหละเพราะว่าเขาติดอะไรทำไมถึงไม่มาบอกเนาะมาบอกก็ได้ทำไมถึงแบบเออแม่เขาก็เป็นคนดีเขาก็เป็นคนดีมีตังค์ทำไมต้องมาทำบาปอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงอยากมาทำบาปคะแนนแค่นี้สำหรับแม่เขาไม่ได้เยอะเลยนะแต่พูดถึงทำไมเขาแบบไม่มาเคลียร์ให้เข้าใจเนาะเอออยากจะไปไหนก็ไม่ได้ว่าอยากจะไปช่วยใครก็อนุโมทนาบุญด้วย แต่ทำไมไม่กลับมาเคลียร์กับเรา บอกสักคำก็ได้ว่า เออ ยังไม่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เข้าใจปอปอไม่ได้จ่าย แต่เขามาทวงที่เรา เพราะว่าเราเป็นคนไปสั่ง เพราะว่าปอปอก็ถามอยู่ว่า แม่จะให้เขาหรอ จะช่วยเขาหรออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าแม่ไม่ช่วยเขาเราจะแล้วแล้วใครจะช่วยล่ะ เออ ก็ทำให้เรามั่นใจไปสั่งของให้ สั่งของทำบ้านให้คนคนนั้นจนเสร็จ ปอย้ำก่อนสั่งด้วยซ้ำ ว่าแม่จะช่วยเขาเหรอ เขาบอกว่าถ้าแม่ไม่ช่วยเขาแล้วใครจะช่วยล่ะ ให้เราไปสั่งได้เลย แล้วปอก็ไปสั่งของร้านวัสดุ โดยใช้ชื่อเครดิตเราเออเขาก็ให้ เพราะว่าเราเออเขาก็เชื่อเครดิตเราไงเขาก็ให้มา พอถึงบิลเราเอาไปส่งให้แม่เขาก็ไม่ เขาก็ไม่ตอบเขาก็เขาก็อ่านเขาก็ไม่ตอบ ช่วยหลายบ้านค่ะคุณแม่เออ นี่ปอมได้เอ่ยชื่อใครนะ เขาช่วยหลายบ้านช่วยเยอะด้วย เขาไม่ได้ติดปัญหาที่คะแนนแน่นอนเพราะแม่เขามีคะแนนเยอะอยู่ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทำแบบนี้กับเรา ก็ไม่เข้าใจเนาะ ทำไมแม่ถึงถึงอยากสร้างบาปเออทั้งๆที่แบบเขาก็มีตังค์เยอะ ก็คือแบบเออมาเคลียร์จบจบจากไปช่วยใครก็ไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรเลย เออคุณแม่ก็อยากรู้ก็อยากให้เราเปิดเผยแหละว่าเออ บอกว่าไม่เปิดหรอกทำบุญไปเถอะ ต่อไปเราก็แค่ระวังมากขึ้น ระวังระวัง ผ่านไปแล้วก็เออ ปอปอก็ทักบอกตลอดว่ากราบเลยแหละหนูกราบเถอะอะไรอย่างเงี้ย จะไปที่ไหนปอปอก็ไม่เคยว่าไม่เคยเลยแม่จะไปบ้านไหนจะซื้อใครเราก็ไม่ว่า เออร้านวัสดุก็หลายหมื่นอยู่ค่ะแม่ วันนี้ก็ยังทักมาถามเราอยู่เราก็บอกว่าเออรอก่อนนะ อะไรเงี้ย ร้านวัสดุก็หลายหมื่น เขาก็อ่านไม่ได้ตอบ เขาบอกว่าแม่จ๋ากราบเถอะขอเคลียร์ให้ปอปอเถอะอะไรอย่างเงี้ยอย่าทำบาปกันเลยเราก็พูดแบบนี้นะ เขาก็อ่านไม่ตอบ ก็เลยแบบโอ้สงสัยแล้วโดนเทจริงๆแล้วแหละ ไม่ค่ะไม่เขาก็จ่ายที่อื่นเขาน่าจะจ่ายเขาจะจ่ายแหละแต่เราก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาทำกับเราไม่รู้ พอเลยเจอมาสองเคสอีกเคสหนึ่งก็เออ ค่าเรียนอะไรอย่างนี้แหละ ก็ไม่ได้จ่าย ก็ไม่เป็นไรไม่ควานเขาก็ไปหาจ่ายเอง อันนี้เขาก็เป็นคนเสนอเองว่าจะจ่ายให้เนาะ จ่ายให้ให้เราส่งอาหารทุกวันเราก็ส่งทุกวัน มีมีค่ะคุณแม่เข็มเขาไม่ได้ติดปัญหาเรื่องนี้เขาไม่ได้ติดปัญหาเรื่องคะแนน เขาเป็นคนคนมีคะแนนเยอะ เราก็ช่วยเห็นไหมซื้อของที่เป็นหมื่น เป็นช่วยทำบ้านนั้นบ้านนี้เยอะแยะเลย เออนั่นแหละแม่นั่น นี่แม่เคยเป็นคนเสนอเองเรื่องนู่นนี่นั่นแต่พอถึงวันที่จะต้อง ให้ครูเขาก็ไม่ได้ให้เราก็เลยเอ้า ก็ไม่ได้พูดถึงเลย ทั้งที่เขาเป็นคนเสนอเองว่าจะช่วยใช่ไหม เราก็ไปบอกเจ้าของช้างว่าเออแม่เขาจะช่วยนะอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเค จริงแม่เข้าใจดีมาก แม่เขาแบบก็เลยก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ทำไมแม่เขาเขาถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้อะไรเงี้ย คนที่เขาโดนเขาเฉลยชื่อไปแล้วปอไม่ได้เฉลย นั่นแหละเฉลยแค่นี้ <laughs> ได้ครึ่งหนึ่ง ที่เหลือก็ ไปหาออกเองนะคะเพราะว่าเออก็ไม่ได้ว่าอะไร ค่าครูก็ได้ครึ่งเดียว เพราะช่วงหลังเขาไม่ได้เขาไม่ได้ถามถึงเลยเราก็บอกว่าเออถึงเวลาต้องจ่ายแล้วนะอะไรอะ เขาก็ไม่ได้ตอบ แล้วเราคนกลางตอนแรกแบบเออกลัวกลัวเจ้าของช้างไม่เข้าใจว่าเราไปกินเงินเขาหรือเปล่าอะไรอ่ะ แต่แต่สุดท้ายเจ้าของเขาก็เข้าใจว่าเราไม่ได้รับเงินจริงๆเราไม่ได้เอาเราไม่ได้อะไรเลย ตอนแรกเราก็กลัวเราก็รีบไปเคลียร์ว่าเออเราไม่ได้จริงๆนะเราบอกเขาไปแล้วเขาไม่ได้ เขาก็ไม่ตอบเขาก็ไม่อะไร นั่นแหละแม่คงจะรู้แหละ ก็เลยไม่เข้าใจว่าเขาทำทำไมอะไรอย่างงี้เออทั้งที่แม่ก็เป็นคนดีมากๆเลยเป็นคนจิตใจดีมาก จนเราแบบโอ้แม่เข้าใจดีจัง เลิกแล้วแม่นั่งคุยกัน <laughs> เลิกแล้วจ้ะนั่งคุยกันแม่แม่เขาถามก็แม่แบบ แม่แม่เขาย้ำก็เลยได้พูด ยังพอแบบ ทำใจคุณแม่ทำใจแล้ว ไม่ได้ก็ก็ถือว่าเราทำบุญไปเนาะ เริ่มต้นใหม่ แต่แค่ไม่เข้าใจเฉยๆว่าเออเขาทำทำไมเนาะ อะไรเงี้ย ก็ไม่เข้าใจทั้งๆที่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย เราก็คุยกันดีๆอยู่อยู่ๆก็หายไปเลยแล้วแบบ ไม่ตอบไม่อะไรให้เคลียร์ให้ชัดเจนเนาะ ปอไม่เคยว่าเลยเอออยากจะไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยไม่เคยไม่เคยว่าเลย <laughs> ไม่หรอกไม่พูดหรอกแม่ จ้า บางวันเรียก